บางคนดูไม่รู้เนาะว่าตรงไหนมีน้ำยางไม่มีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาสังเกตครับ ตรงนี้นี่ไม่มีแน่นอนครับท่านผู้ชม แถวนี้ มีแต่ไม่เยอะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ ตรงนี้ตรงนี้ก็ ตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับท่านผู้ชม เออ นี่ท่านผู้ชมเฮ้ยเห็นบ่เห็นบ่นี่
เจ้าแล้วอัน
นี่นี่ สวัสดีครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพามาดูครับท่านผู้ชม ตรงนี้มัน บ่ไหลแล้วเนาะท่านผู้ชม น้ำยางไม่ไหลแล้ว หน้ายางมันตายแล้วครับท่านผู้ชม ไหลก็ไม่เต็มหน้าครับท่านผู้ชม มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ขาดขาดเขินเขิน เราต้องเปิดถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องหาเปิดหน้าใหม่มันไม่คุ้มค่าครับท่านผู้ชม นี่มัน เป็นยางหลายปีแล้วครับท่านผู้ชม เราต้องเปิดหน้าใหม่แล้วเราจะเปิดตรงไหน บางคนดูไม่รู้เนาะว่าตรงไหนมีน้ำยางไม่มีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาสังเกตครับ ตรงนี้นี่ไม่มีแน่นอนครับท่านผู้ชม แถวนี้ มีแต่ไม่เยอะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ ตรงนี้ตรงนี้ก็ ตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับท่านผู้ชม จุดนี้ เดี๋ยว นี่จุดนี้มาร์กไว้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ นี่เนี่ย เดี๋ยวบ่าวจิมมาร์กให้เบิ่งเดี๋ยวสิ ว่าโม่อีก จุดนี้ก็ได้จะได้ครับจุดนี้ก็ไม่น่าจะได้เท่าไหร่ครับ เบิ่งเล็งเป่าแหละประมาณนี้แหละครับมันที่ได้ เนาะท่านผู้ชม เบิ่งเด้อมันจะมีท่อน้ำยางบ่เท่านั้นล่ะ ต้องมี ท่านผู้ชมเห็นบ่ ตรงนี้ ตามเป้าเลยมีครับบ่หลายครับท่านผู้ชม แต่ว่า ถ้ามองตรงนี้มีแล้วเราก็ต้องลากยาวๆครับท่านผู้ชมเพื่อ เพื่อมันได้อีกครับท่านผู้ชม นี่ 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 นี่ครับท่านผู้ชม นี่ อืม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  ว่ายังเหรอ เฮ้ยคอยละตื่นหมด นี่ท่านผู้ชมนี่พรุ่งนี้เราก็ย้ายขึ้นมาหน้านี้ครับท่านผู้ชม หน้าบนครับ นี่เป็นเทคนิค บางคนไม่รู้เนาะดูยังไงเนาะ ดูยังไงไอ้ซันเด้เนาะ ถ้าเปิดไม่ถูกมันก็ไม่มีน้ำยางนะครับท่านผู้ชม สำหรับยาง ยางที่มันต้นมันแก่แล้วครับท่านผู้ชม ท่อน้ำยางมันก็จะ แต่วันนี้ให้มันลงมา หาตัวนี้ก่อน ท่านผู้ชมพรุ่งนี้เราก็จะขึ้นมาเปิดตรงนี้ครับนี่ ตรงเป้าเลยครับดูยังไงครับนี่ บางคนไม่รู้เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับให้เบิ่ง อย่าไปบอกใครนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นประสบการณ์ล้วนๆนี่ ผมก็ลองผิดลองถูกมานานครับท่านผู้ชม นี่มันต้นเรียบๆใช่ไหมครับท่านผู้ชม ต้นเรียบๆนี่ มันขาดฮอร์โมนครับท่านผู้ชมดูครับท่านผู้ชมนี่ กิ่งก้านมัน หักหมดแล้วครับท่านผู้ชม ท่อน้ำยางมันไม่ค่อยเดินแล้วครับท่านผู้ชมเราดูยังไงครับท่อ น้ำยางเดินนี่ครับท่านผู้ชม เคล็ดลับครับนี่ครับนี่คือรอย รอยที่เขาผลัด นี่ผลัดเซลล์นะท่านผู้ชมหูบ่นี่ นี่นี่เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนี่ รอยที่เขาผลัดเซลล์ออกมาครับเหมือนกับหนังกำพร้าของเราเหมือนขี้ใครนั่นแหละครับท่านผู้ชม ตัวไหนที่ท่อน้ำยางยังดีครับท่านผู้ชม นี่เขาก็จะผลัดออกมาอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นี่ นี่เป็น ข้อสังเกตเบื้องต้นเนาะว่ามันสิมีบ่มี แต่ว่า ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะได้ครับท่านผู้ชมเนี่ย ถ้ามันเป็นลักษณะแบบแตกเหิบอย่างนี้แถวๆนี้ก็ยังได้แถวนี้แถวๆนี้บริเวณนี้ บริเวณนี้น่าจะได้อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ครับข้างบนก็ ยังแตกเหิบอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ผมก็อ่านไปครับนี่แถวนี้ก็ว่ายังมีครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันมันหายไปครับท่านผู้ชมพอกรีดแล้วมันก็หายไปครับ แถวนี้มัน ไม่ได้ครับแถวนี้มันได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะครับท่านผู้ชมเพราะว่ายางมันหลายปีแล้วครับสาเหตุที่เขาโค่นต้นยางก็อย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม นี่ นี่นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะมาครับท่านผู้ชม นี่ยังกรีดไม่ลึกนะครับท่านผู้ชมถ้ากรีดลึกเข้าไป ใกล้ๆกับ แก่นไม้อีกมันจะไหลแบบ ไหลเป็นผุแตก นี่ครับ ยางก็จะซึมออกมาอย่างนี้ครับ ขอแค่มียางเต็มหน้าอย่างนี้ครับ เกษตรกรก็ดีใจแล้วครับท่านผู้ชม นี่ นี่ แล้วก็ ตอนนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้แต่ว่าเราไม่อยากเปิดหน้าสูงเกินไปครับถ้าจำเป็นมันไม่มีน้ำยาง มันเหนื่อยครับท่านผู้ชม มีดก็ต้อง คมนิดนึงนะครับ นี่คือเหล็กเกาะ ครับท่านผู้ชม ถ้าตรงนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม ถ้าตรงนี้นี่โอ้โหน่าจะได้อยู่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ผมก็กรีดลามขึ้นมาอย่างนี้ครับท่านผู้ชม มันต้องแก้ไขเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆครับต้นยางหลายปีแล้วครับ เรากรีดหน้าสวยก็จริงครับท่านผู้ชม กรีดหน้าสวยก็จริงครับ แต่มันไม่ให้น้ำยางแล้วครับท่านผู้ชม เราก็ทำอย่างนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับไม่มากก็น้อยครับท่านผู้ชม วันนี้ผมบ่าว ตรงนี้ไม่มันไม่ค่อยมีน้ำยางเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม มันจะออกมาแถวๆนี้ครับเราก็ลามขึ้นไป เรื่อยๆครับถ้ากรีดออกมาแตกมันจะแตกออกมาเลยครับอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนี่นี่ครับเห็นไหม นี่ท่านผู้ชม มัน ไม่อยากจะเลื่อนครับลวด มันสุดท้ายแล้วครับ ก็ ทำหลายต้นครับ มันขี้ค้านนะครับท่านผู้ชมเราจะพูดความจริงนะ เราก็ต้องใช้ไม้ค้ำไปก่อนครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไหนๆก็ทำคลิปให้ดูแล้วเนาะว่าจุดไหนมันได้ ไม่ได้ตรงนี้ก็ น่าจะได้อยู่ครับนี่ท่านผู้ชมสังเกตครับ พวกนี้ครับท่านผู้ชมจุดนี้จุดเดียวนี่ก็น่าจะได้อยู่ครับ แต่แถวนี้ไม่มีแล้วครับท่านผู้ชม มาลองดูครับท่านผู้ชม ลองดูนิดหนึ่งเนาะ ไม่เสียหาย นี่มาร์กไว้ก่อนเนี่ยกลัวท่านผู้ชมจะ ว่าเอาที่อื่นมาอีก นี่ นี่เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่ได้นะครับตัวน้ำยางนี่ครับ บริเวณนี้มันไม่ได้นะครับ นี่เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับมาฝากเพื่อน ทุลักทุเล <laughs> การทำคลิปเดี๋ยวจะให้มันไปอย่างนี้แล้วก็ลงมาต่อใส่ตัวเก่า เพราะว่ายางหลายปีแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้มันหาเนี่ยก็หาเหมือนกันครับแต่มันไม่เจอครับท่านผู้ชม หน้ายางตายก็อย่าทิ้งไปเฉยๆครับท่านผู้ชม นี่ก็มีเหมือนลักษณะเหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่ได้น้ำยางครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็กรีดซ้ายกรีดขวาไปเรื่อยๆครับดีกว่าทิ้งเปล่าๆเดี๋ยวก็เดินเปล่าๆครับ หน้ายางตายเยอะครับท่านผู้ชมพอต้นยางโตแล้วใกล้จะโค่นแล้ว ทิ้งไว้มันก็จะแตกอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ทิ้งไว้มันก็จะแตกเฉยๆอย่างนี้ครับมันจะมีเปลือกใหม่ออกมาไม่รู้มันจะได้น้ำยางไม่ได้ไม่รู้ครับท่านผู้ชมส่วนมากแล้ว ได้อยู่ครับแต่ว่าเรากรีดไม่ถึง เดือนมันก็หายครับท่านผู้ชมถ้าดีๆหน่อยมันก็ นานครับแต่ส่วนมากมันจะไม่ได้ครับท่านผู้ชมทิ้งไว้ก็ อย่าทิ้งไว้ครับ นี่ครับมีต้นยางหน้ายางตายนึ่งหรือว่า เป็นโรคก็จะปล่อยทิ้งไว้ครับท่านผู้ชม นี่ก็ลองกรีดลองเจาะลองหาครับ มันอาจจะมีน้ำยางออกมาเยอะๆก็ได้ครับท่านผู้ชมนี่ก็เพิ่งจะเปิดครับท่านผู้ชม นี่ครับ แต่ก่อนก็กรีดไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม นี่ครับ แต่ก่อนก็กรีดข้างบนนี้ แล้วก็วนหาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม แล้วก็ดูสิครับน้ำยาง ไหลดีเลยครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้ ทางเทิงพี่จะไปกรีดหยังทางใต้นะเออมองนั่นแหละ
ประกาศ
เออ มองฮอร์โมนนะ ใช้เหย
เออ
ฮะ
โย
โอ้นี่ ท่านผู้ชมเริ่มได้การแหละ เออ โอ้ย ฮ่า โอ้ยหาวแหละก็อยากนอนแหละ เออ นี่ท่านผู้ชมเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่นี่
เจ้าแล้วอัน
นี่นี่
เซ็งอะไรวะหนัง
โอ้ยเจ้าก็เบิ้งแหละเนาะตัวทางใต้เจ้าหามีดแหละฮะนะ
อ๋อหนูตัวอย่างก็เอียร้อม
เอาเอาตืมกันเนาะท่านผู้ชม
เกรด ไอ้หูอยู่
โอ้ยท่านผู้ชมพุ่นน่ะเจ้เพิ่นจัด ให้ สะสมกันไปเนาะนี่
ลาเนี่ยปะไหนกันเนี่ยมาเลยปะกะ
อย่าฟ้าเว้าเลยโอ้ยมันก็เสียหน้าเสียตาค่อยเบิด
อืม ปะกะแตะ
เออ
ใจบึกบึก อะไรก็ตะแกเสียแหกหลับเลดก็
อืม
ได้ปีหนึ่งแล้วใกล้สิฮอดปีอะไรก็ไม่สิเบิร์นแล้วแหละ
อืม นี่ปีหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมตะกี้ทิ่มไว้ครับท่านผู้ชม ต้นนี้
อันอันรักษาเบิ้นเป็นคันชมพูนะที่ตะกะยิกทวานปะกาในฝั่งนั้นเนาะ
ต้นนี้อืม อืม นี่ แล้วก็
บนดยาง
ทิ่มไว้แล้วก็มาเล็มนี่ก็ได้ปีหนึ่งแล้วนี่ท่านผู้ชมได้คืบหนึ่งแล้ว มันก็พอได้น้ำยางอยู่ครับ
บน
พวกนี้บ่ได้แล้วบ่เจ๊
บนอยู่นะสิเบิ้นนะปะกาแบบนั้นสลาอันนี้ก็เขียวเด้
เออ เออ เออเบิ่งใบครับท่านผู้ชมคันสิเปิดก็ เบิ่งใบเบิ่งลักษณะลำต้น เออ
อันตะใดอยู่หัว
ไอ้เจเพิ่นว่าท่านเป็นตาได้อยู่
บุญเป็นอะไร มันเห็นเห็น ไหนก็โฮมาไป
<laughs> บ่ได้ดอกข้อยว่า บ่ได้เปิดหม้องใดก็บ่ได้ดอกท่านผู้ชม
ไหน หัวปองนี่สิลา
เออทางเทิงทางเทิงได้อยู่
นี่สิลาเด้
มันสูงโพดเจ้าบ่ฮอดดอก
เออแต่ว่าสั่งแต่อันสิเบิร์น
เออเจว่าทางเทิงก็น่าสิได้อยู่พุ่นน่ะ
กับเรื่องต่ออันก็ตรังกับกยิก
เออ เออเบิ่ง
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้วบ่ตายแล้วจังซี่
คือซ่อมแซมนะจ๊ะ
บ่ บ่ได้บ่ได้ดอกท่านผู้ชมซึมก็ ซึมก็บ่เต็มหน้าซึมออกนอกๆพี่ เออ
ต้องหลายปีกัน
ข้างในมันไปหมดละ
ใช่ก็มันจะถึงเยอะต้นแทงก็
อื อ
ได้บ่
หาไว้พุ่นน่ะหาจั่งใดก็บ่พอท่านผู้ชม ถ้ามันบ่พอนั่นน่ะ โอ้โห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 
สิเบิร์นเลย
เออ
เอา
บางคนว่าน้อยเดียวส่ำนี้ก็มันสิได้หลายส่ำใด บ้าท่านผู้ชมถ้ามันถูกจุดมันน่ะ อืม
นั่นนั่นสิเบิร์นปะไหนเนี่ย
อืม อืม ถ้ามันถูกจุดมันน่ะมันสิได้หลายเลยครับท่านผู้ชม บางคนละเว้าแล้วบ่เชื่อ
เป็นที่ที่ล่า
นี่ท่านผู้ชม อีกน้อยเดียว กินน้อยเดียวแต่มันสิได้หลายอยู่เด้ท่านผู้ชมอืม นี่ ถ้ามันทิ้งไว้เราจะแก่ไปเฉยๆ เราก็หาครับท่านผู้ชม ไปก่อนครับวันนี้ นี่ได้นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาไปครับท่านผู้ชม พอได้ตื่มกันเนาะ <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆและ fc ของผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ให้กับผมหน่อยครับ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กัน ว่าทำอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหน คลิปนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับ